สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว หมอทศพร จาตุรนต์ ฟาด ถ้าได้นายกรัฐมนตรีเก่งๆ คงมีวัคซีนดีๆฉีด เหน็บบริวารของนายทหารได้ฉีดก่อน หมอทศพร ชี้ ถ้าได้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเก่งๆ คงมีวัคซีนดีๆฉีดให้ประชาชน จาตุรนต์ฟาด ฉีดวัคซีนแบบไทยๆ สเปะสปะ ไร้หลักเกณฑ์ พนักงานบริษัทใหญ่ๆ ทหารเกณฑ์ บริวารนายทหารได้ฉีดก่อน แต่คนเฒ่าคนแก่ที่เสี่ยงชีวิตมากกว่า กลับไม่ได้ฉีด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายแพทย์ทศพร เสรีรักษ์ เปิดเผยถึงการเดินทางไปยังโรงพยาบาลราชวิถี เพื่อพบปะให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์วันนี้ โดยกล่าวกับเจ้าหน้าที่ แพทย์และพยาบาล ว่าตนและกลุ่มแพทย์พยาบาลเพื่อมวลชน จะสนับสนุนผลักดันให้รัฐบาลจัดหาวัคซีนที่ดี อย่างวัคซีน mRNA มาฉีดให้บุคลากรทุกคน นายแพทย์ทศพรกล่าวว่าประชาชนส่วนใหญ่แสดงความไม่มั่นใจในวัคซีนซิโนแวคที่ได้รับการฉีด เพราะเห็นข่าวแพทย์ที่ฉีด2เข็มแล้วยังติดเชื้อ แพทย์ที่อินโดนีเซียก็ยังเสียชีวิต หลายคนบอกว่าไปจองวัคซีนโมเดอร์นาแต่จองไม่สำเร็จ รัฐบาลซื้อวัคซีนประสิทธิภาพต่ำ แต่ราคาสูงมาฉีดให้ประชาชน ถ้านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเก่ง คงได้วัคซีนดีๆมาฉีดให้ประชาชนได้เกือบทั่วประเทศแล้ว นายแพทย์ทศพรยังกล่าวด้วยว่าตนได้เดินรณรงค์ให้ความรู้พบปะประชาชนบริเวณป้ายอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีพร้อมสอบถามความเป็นอยู่ในช่วงโควิดระบาดแม่ค้าขายผลไม้ดองท่านหนึ่งแจ้งว่าฉีดวัคซีนจีน2เข็มแล้วแต่ยังกลับมาติดโควิดเพิ่งรักษาตัวหายกลับมาขายของได้ตามปกติดังนั้นขอให้ประชาชนต้องระมัดระวังตัวเองอย่างเต็มที่แม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนายแพทย์ทศพรกล่าว ด้านนายจาตุรนต์ ฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าการกระจายวัคซีนในหลายประเทศที่ฉีดวัคซีนกันไปมากแล้วมักมีหลักเกณฑ์การจัดลำดับก่อนหลังที่ชัดเจนเช่นเริ่มจากบุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้าทางด้านสาธารณสุขผู้ที่ต้องให้บริการหรือต้องติดต่อกับคนจำนวนมากอยู่เป็นประจำมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อหรือแพร่เชื้อได้ง่ายผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจากอายุมากและมีโรคประจำตัวที่ทำให้ป่วยหนักหรือเสียชีวิตได้ง่ายในประเทศไทยการจัดหาวัคซีนให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ก่อนเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ก็มาเจอปัญหาวัคซีนที่ฉีดไป อาจไม่สามารถรับมือกับสายพันธุ์ใหม่ได้ ส่วนการกระจายวัคซีนในแง่มุมอื่นๆ แปลกกว่าในหลายประเทศ คือไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน สเปะสปะ และต่างคนต่างกำหนดต่างๆกันไป คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมากๆ ยังไม่ได้ฉีด และไม่รู้ว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกลับได้ฉีดไปแล้ว การกระจายวัคซีนในประเทศไทยเป็นไปตามวัฒนธรรมแบบไทยๆ จริงๆ คือไม่มีหลักเกณฑ์ ต้องอาศัยเส้นสาย เงิน สถานะทางสังคมและความรวยจน มีผลอย่างมาก การได้ฉีดกลายเป็นเรื่องบุญคุณต่อกัน เพราะถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ ถึงแม้จะเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเป็นอันดับต้นๆ ก็อาจไม่ได้ฉีดไปอีกนาน เราจึงเห็นสภาพที่ผู้สูงอายุเป็นล้านล้านคน ไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้จะได้ฉีดหรือไม่ ขณะที่คนหนุ่มแข็งแรงได้ฉีดไปก่อน เพียงเพราะอยู่ในจังหวัดที่หาซื้อวัคซีนได้มาก คนทำงานบริการรายได้ต่ำ แม่ค้าแบกะดินอายุมากยังไม่ได้ฉีด ทำให้ทำมาหากินไม่ได้ แต่พนักงานบริษัทใหญ่ๆ วัยหนุ่มสาวได้ฉีดไปก่อน ทหารเกณฑ์และบริวารของนายทหารได้ฉีดก่อน แต่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาของทหารเกณฑ์ที่เสี่ยงมากกว่าเยอะ กลับไม่ได้ฉีด ชาวต่างประเทศและแรงงานข้ามชาติควรได้รับการดูแลด้วยหลักเกณฑ์เดียวกันกับคนไทย แต่กลับไม่มีระบบดูแลเขาเลย ทำให้มีโอกาสทั้งติดเชื้อและแพร่เชื้อโดยไม่อยู่ในการเฝ้าระวังใดๆ ต้องวางหลักเกณฑ์เสียใหม่โดยเร็วที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ